รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวแรกของความสำเร็จในโครงการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากสารสกัดหญ้าแฝกเกิดขึ้นจากความร่วมมือของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ มูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร โดยมีภาคีเครือข่ายร่วมทำการวิจัยทางคณะเภสัชศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยา คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรและสำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ทำให้เราได้เห็นถึงงานวิจัยหนึ่งชิ้นนะคะที่ต้องมีความร่วมมือกันพัฒนาให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้คนไทยที่มีปัญหาโรคทางทันตกรรมปัญหาสุขภาพช่องปากทั่วประเทศได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมที่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ช่วยเพิ่มมูลค่าการส่งออก ลดการพึ่งพาการนำเข้า และที่สำคัญนะคะเป็นงานวิจัยโดยคนไทยค่ะถือเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ โครงการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากสารสกัดหญ้าแฝกจึงนับเป็นความภาคภูมิใจแก่ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในครั้งนี้อย่างยิ่งค่ะ
มูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับอยู่ในหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จริงๆหน่วยทันตกรรมพระราชทานเนี่ยตั้งมาแล้วประมาณเท่ากับอายุผมนะประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ปี ส่วนมูลนิธิเนี่ยตั้งมาประมาณสักสิบสองปีเศษเนี่ยก็มีโจทย์ซึ่งว่าสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยต้องการให้ผลิตนวัตกรรม เพื่อทดแทนการนำเข้านะครับหรือนวัตกรรมใหม่ๆเลยถ้าเราทำได้เพื่อเอาไปใช้กับประชาชนในประเทศนะครับโรคทางทันตกรรมผู้สูงอายุอย่างที่ผมบอกมีอยู่ประมาณเจ็ดโรคเนี่ยเรายังหาวิธีทำได้ไม่หมดนะครับก็ยังต้องดำเนินการต่อไปแต่ว่าสำหรับประชาชนในมุมมองของนักวิจัยหรือของผู้ให้บริการด้านทันตกรรมนะครับ ก็อยากให้ดูแลสุขภาพช่องปากตัวเองนะครับเพราะว่าสุขภาพช่องปากเนี่ยจะเป็นประตูสู่สุขภาพโดยรวมนะครับเราก็มักจะ พบว่า พอเจ็บปวดแล้วค่อยไปหาหมอแล้วก็โยนโรคนี้เป็นหมอเป็นเจ้าภาพไปจริงๆมันเป็นของเราเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือต้องดูแลสุขภาพเรา แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ไปไปตรวจสุขภาพช่องปาก อย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับอย่างน้อยปีละสองครั้งเพื่อที่จะ detection ว่า มีความผิดปกติอะไรนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย คลินิกต่างๆหรือโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเนี่ยทันสมัยแล้วก็สามารถที่จะตรวจได้ง่ายนะครับทั้งทั้งฟันผุทั้ง ปากแห้งน้ำลายน้อยมะเร็งช่องปากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับและเราก็จะได้ป้องกันได้ก่อนนะครับส่วนน้ำยาบ้วนปากที่ทำขึ้นมาเนี่ย คือต้องยอมรับว่า ต่างประเทศเนี่ย รายได้มหาศาล ผมได้ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะมาทำเป็น industrialization นะครับว่า น้ำยาบ้วนปากยี่ห้อหนึ่งของต่างประเทศเนี่ยมีรายได้ปีละประมาณ หกแสนห้าหมื่นสามพัน ล้าน เพราะว่าใช้แล้วก็บ้วนแล้วก็ทิ้งแล้วก็คนก็ซื้อใหม่นะครับ แต่ว่า ข้อได้เปรียบของเราก็คือไม่มีสารเคมีของมูลที่ก็จะราคาแบบชาวไทยนะครับแต่คุณภาพเดียวกันคือมาตรฐาน ไอ โซ นะครับมาตรฐานนานาชาติเหมือนกัน
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับเป็นมูลนิธิของสมเด็จย่าซึ่งท่านก่อตั้งมา นานแล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลและก็ ยากจนให้มี สภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ ในเรื่องของการเป็นอยู่ จะมีตั้งแต่ สุขภาพนะครับเราก็จะมีดูแลชาวบ้านในโครงการต่างๆให้มีก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็คือสุขภาพชาวบ้านต้องดีพร้อมที่จะ ต่อสู้ได้สมเด็จย่าท่าน มีวลีนี้ก็คือเจ็บจนแล้วก็ไม่รู้ถ้าเขาเจ็บเขาก็จนแล้วก็จนก็ไม่สามารถเรียนได้ก็คือไม่รู้ดังนั้นเขาจะต้องมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นก่อนแล้วหลังจากนั้นมาก็จะสามารถที่จะประกอบอาชีพต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ ท่านจะช่วยชาวบ้านในที่ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีงานที่ท่านออกไปในที่ทุรกันดารทุกที่นะครับสำหรับคนในรุ่นเก่านะครับก็จะทราบพระราชกรณียกิจของท่านเป็นอย่างดีนะครับซึ่งผมก็อยู่ตรงนี้มาก็ รับเรื่องนี้มาใส่เกล้าด้วยครับ
เรามีความภูมิใจในฐานะนักวิจัยนะคะของนักวิจัยไทย นักวิจัยในเมืองไทยมีความสามารถที่หลากหลายมากๆนะคะแล้วก็สิ่งที่เราต้องการในการที่จะพัฒนาประเทศชาติเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องมีความร่วมมือระหว่างหน่วยงานนะคะแล้วก็สิ่งที่ จะทำวิจัยนั้นจะต้องตอบโจทย์ความต้องการของสังคมนะคะซึ่งในโจทย์ที่เราได้รับมาเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากพระราชดำริซึ่งทำให้เราเห็นถึง วิสัยทัศน์ที่ยาวไกลนะคะว่าสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ที่หลากหลายนะคะในที่นี้คือทางมูลนิธิเองก็ได้ดึงส่วนที่มีประโยชน์เนี่ยค่ะมาทำการต่อยอดแล้วก็สร้างให้เกิด ผลผลิตที่แท้จริงออกมาแล้วก็เราหวังว่าจะเกิดผลลัพธ์กับประชาชนนะคะที่จะนำโปรผลิตภัณฑ์ที่มาจากงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นะคะเราก็มองว่าอยากให้เกิดโครงการลักษณะแบบนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดทั้ง ระบบนิเวศอะค่ะของการวิจัยจนกระทั่งเราได้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ที่มีผลกระทบกับคนไทยมีประโยชน์กับคนไทยอย่างแท้จริงค่ะ
ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะในประเทศนะคะ คาดว่ามหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยที่มีนักวิจัยอะค่ะก็พร้อมที่จะ ยื่นมือแล้วก็นำองค์ความรู้ที่ทุกท่านมีแล้วก็สะสมมาอยู่แล้วนะคะมาช่วยงานนะคะในพระราชดำริทุกๆงานค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัวเองก็มีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากนะคะที่ได้เข้ามาช่วยงานในกระแสพระราชดำริอันนี้นะคะแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนค่ะหน่วยงานที่เป็นมหาวิทยาลัยค่ะโดยเฉพาะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมีความมุ่งมั่นนอกจากจะสร้างบัณฑิตแล้วนะคะก็ยังมีความมุ่งมั่นในการพัฒนา งานวิจัยแล้วก็พัฒนางานนวัตกรรมเพื่อให้ออกสู่สังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะเพื่อเราก็คาดหวังว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนจะดีขึ้นได้จากประสบการณ์แล้วก็องค์ความรู้ที่เรามีอยู่นะคะก็อันนี้ก็คิดว่าทุกๆมหาวิทยาลัยอะค่ะคงมีเป้าหมายเดียวกันนะคะแล้วก็บัณฑิตทุกมหาวิทยาลัยในทุกภาคส่วนของแต่ละมหาวิทยาลัยก็มีส่วนช่วยเหลือนะคะในในงานทุกๆงานนะคะที่อาจารย์ดำเนินการนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนอกจากทางอาจารย์แล้วนะคะก็ยังมีนิสิตค่ะที่จะมาช่วยในการปฏิบัติงานแล้วก็ปฏิบัติการทดลองนะคะเพื่อที่จะช่วยให้โครงการต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ดีค่ะก็ถือว่าเป็นการพัฒนานิสิตไปด้วยพัฒนาตัวอาจารย์เองด้วยนะคะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ได้รับโจทย์ดีๆค่ะจากทางมูลนิธิทันตนวัตกรรมนะคะและความร่วมมือจากหลายๆมหาวิทยาลัยเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นการเปิด network หรือว่า network ของนักวิจัยนะคะเป็นการสร้างความร่วมมือนะคะถ้าไม่มีโครงการนี้ถ้าไม่มีมูลนิธิทันตนวัตกรรมนะคะเราก็จะไม่ได้รู้จักเพื่อนๆนักวิจัยที่สามารถร่วมงานกันต่อไปได้อีกนะคะไม่ใช่เฉพาะโครงการนี้เท่านั้นค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะเป็นโจทย์วิจัยที่ให้ทั้งคุณค่าของตัวงานวิจัยเองนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่สังคมได้แล้วก็ให้ทั้งคุณค่าในแง่ของการสร้างบัณฑิตนะคะแล้วก็ให้ทั้งคุณค่าในแง่ของการสร้างเครือข่ายวิจัยที่สมบูรณ์ได้ในประเทศไทยของเราค่ะ
ทั้ง สี่ มหาวิทยาลัยตอนนี้ครับ ทั้ง สี่ ที่ที่เราช่วยกันทำงาน clinical trial หรือว่าการทดสอบในคลินิกเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นทีมที่เข้มแข็งเลยนะครับ ก็คือช่วยเหลือกันตั้งแต่การ develop หรือว่าการพัฒนากระบวนการวิจัยเนี่ยเราก็ประชุมทำกระบวนการร่วมกันนะครับ ผมว่าก็มีศักยภาพมากพอที่ว่าในอนาคตถ้าจะมี Product หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ support แล้วก็ช่วยเหลือในการที่จะทำวิจัยในระดับตรงนี้ต่อไป เราสูญเสียทรัพยากร ทั้งเงินทั้งทรัพยากรบุคคลเนี่ยให้กับบริษัท ต่างประเทศนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็ ถูกปลูกฝังค่านิยมกันมาในหลายยุคในสมัยเรื่องของการใช้ของนอกนะครับ ซึ่งจริงๆผมค่อนข้างเชื่อมั่นมั่นใจเลยนะครับว่า ของในประเทศเราคือคนไทยเก่งไม่แพ้ใครนะผมมั่นใจเราค่อนข้างมั่นใจได้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ประชาชนเนี่ยจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีราคา ที่ถูก ทุกคนเข้าถึงได้ นะครับเพื่อสุดท้ายเราจะมีสุขภาพช่องปากที่ดีร่วมกันนะครับผมก็มั่นใจว่าถ้าเราพัฒนางานลักษณะอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีหน่วยงาน ที่เป็นหน่วยงานคล้ายๆกับมูลนิธิทันตนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาเป็นตัวประสานตัวเชื่อมนะครับทำให้ช่องว่างขององค์ความรู้ไปถึงประชาชนเนี่ยมันลดน้อยลงผมว่าอันเนี้ยมันจะสร้างมูลค่าต่างๆให้กับประเทศชาติมากเลยนี่ยังไม่คิดรวมถึงมิติของภาคเกษตรนะครับนี่คือเรากำลังจะเพิ่มมูลค่าของ ของที่เราคิดว่ามันเป็น เป็นของไม่มีค่าให้มันมีค่ามากยิ่งขึ้นนะครับผมว่าตรงนี้ภาคเกษตรก็ได้ประโยชน์ด้วยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ได้ตรัสไว้ว่าทันตแพทย์ลองไปดูซิว่าหญ้าแฝกเนี่ยมันเอาไปทำอะไรกับทันตแพทย์ได้บ้าง ถ้าไม่มี วิสัยทัศน์ของท่านในวันนั้นนะครับ วันนี้ก็คงยังไม่มี product อะไรเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็มันจะไม่เห็นลักษณะของการทำงานร่วมกันแบบภาพรวมแบบองค์รวมในหลากหลายสาขาวิชาชีพที่ได้มาทำงานร่วมกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยากให้ในประเทศไทยเนี่ยมีความร่วมมือกันหลากหลายมิติแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
สำหรับการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการศึกษาต่อยอด เพื่อทดสอบฤทธิ์ของหญ้าแฝกจากห้องปฏิบัติการแล้วนำมาใช้จริงใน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 ผู้ป่วยในคนไข้นะครับซึ่ง ผลที่เราได้ในทางคลินิกเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันแล้วว่าคนไข้หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใช้ประโยชน์ละครับก็คือสามารถนำตัวน้ำยาบ้วนปากเนี่ยไปแนะนำนะครับให้กับประชาชนนะครับหรือว่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับใช้ในการดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าส่วนสำคัญเลยในการดูแลสุขภาพช่องปากนะครับของ คนไข้นะครับหรือว่าของประชาชนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือการดูแลตนเองนะครับซึ่งการมีน้ำยาบ้วนปากนะครับที่เกิดประโยชน์ทั้งเรื่องของการลดเชื้อนะครับแล้วก็เรื่องของการลดการอักเสบนะครับจะส่งเสริมทำให้ผู้ป่วยนะครับหรือว่าประชาชนเนี่ยดูแลสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะลดอุบัติการณ์ของโรคนะครับทำให้คนไข้เนี่ยมีโรคลดลงก็จะมาหาทันตแพทย์ลดลงนะครับก็ จะได้ประโยชน์หลายๆอย่างเลยครับรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับที่ได้มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยในครั้งนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิทันตนวัตกรรมนะครับที่ได้ทำการสนับสนุนนะครับโครงการนี้นะครับซึ่ง ทำให้เกิด นวัตกรรมนะครับที่จะช่วยดูแลสุขภาพช่องปากนะครับของประชาชนนะครับซึ่ง ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าตัวน้ำยาบ้วนปากนะครับเมื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับ ที่อยู่ตามท้องที่ต่างๆนะครับในโรงพยาบาลได้ใช้นะครับก็จะมีส่วนอย่างยิ่งเลยนะครับในการส่งเสริมนะครับการดูแลสุขภาพช่องปากนะครับแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่ามันจะทำให้ สุขภาพช่องปากของประชาชนเนี่ยดีขึ้นยิ่งๆไปในอนาคตนะครับ
จากพระราชกระแสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าที่ทรงรับสั่งว่าการศึกษาและการวิจัยเป็นเรื่องสำคัญ ทันตแพทย์ควรมีหลากหลายไม่ใช่สนใจรักษาแต่อย่างเดียวแต่ต้องสนใจงานวิจัย รวมทั้งงานประดิษฐ์คิดค้นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆรับสั่งนี้นะคะยังคงประทับในหัวใจของทันตแพทย์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านพร้อมทั้งเป็นพลังผลักดันให้การดำเนินโครงการวิจัยในครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ และพบกับรายการหนึ่งในพระราชดำริได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ